สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะพามาดูวิธีการเปลี่ยน แป๊บตรงหน้าบ้านนะ อันนี้เป็นหน้าบ้านนะ เป็นมิเตอร์ มิเตอร์นิ้วสองนะท่านผู้ชมนะ เห็นไหม อันนี้เป็นกำแพง อันนี้คือประตูหน้าบ้าน เนี่ย หมาดุมากเลยครับ โอ้โห ตัวอย่างเบิ่มเทิมเลย เนี่ย มันรั่วฉีดปี๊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 ดเห็นไหม เราจะเปลี่ยนเป็น PVC เนี่ย นอกกำแพง เห็นหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยนอกกำแพงเป็นแบบนี้ ก่อนอื่นเราต้องปิดน้ำตรงมิเตอร์ก่อนนะครับ เนี่ยด้านนอกมันจะเป็นมิเตอร์นิ้วครึ่ง เนี่ยต้องมุดเข้าไปข้างในเมื่อกี้ เดี๋ยวเราต้องรื้อของออกก่อนนะครับท่านผู้ชม นี่ ไป ผมพันเอง
နော်ဒီရပြီလားဖေဖေပေါ်မှာဟေးအိမ်မေးကြည့်လိုက်ရပြီလားသူပြီးရင်သူပြိုင်မယ်နော်ရင်မရရင်ဒုက္ခရောက်ကုန်မယ်။
ตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์เลยนะเนี่ย ตั้งแต่ยังไม่มีผ้าเทปอะสมัยนั้นน่ะ
อืม
เนี่ยพันได้สายสิญจน์น่ะพันพันได้ที่ทำกระสอบอะ
อืม เหรอ
ตัดนี่เลยลง
ครับ แต่ขนาดนี้นะ
อืม ตรงนี้เราก็ถอดเป็นเหล็กออกแล้วนะท่านผู้ชมเห็นไหมเนี่ย เราเป็นท่อ PVC ไปนิ้วครึ่งเลย เพราะมิเตอร์เป็นนิ้วครึ่ง แต่ช่างเก่ามาเดินไม่เป็นเป็นนิ้วสองอ่ะมันเล็กเกินไปแล้วก็เอาขนาดนิ้วครึ่งเข้าไปข้างในเลย นี่โผล่ไว้ข้างในแล้วเดี๋ยวจะเราไปรับข้างใน ตัวนี้เราก็ใส่ข้อรถเข้าไป นิ้วครึ่งลงนิ้วสองนะครับ ต่อเข้าไป ประมาณนี้ แล้วตัวนี้เราก็จะใส่วาล์ว ทากาว ทานอกทาใน ปิดไว้ ต่อไปเราก็จะลองเปิดทำทดสอบทดสอบดู อันนี้ต่อทิ้งไปก่อน อันนี้เราต่อรอเอาวาล์วรอไว้แล้ว รอ ต่อเอาจริงแล้ว อันนี้ลองทดสอบดูน้ำนี่ มันก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า ก็พอได้อยู่นะ มิเตอร์หน้าบ้านก็ประมาณนี้นะ เปิดสุดยังลุง
ยังยัง
โอ้แรงอยู่ สุดยัง
ยังเลย
โอ้ยพอแล้วพอแล้วปิดเลยลุงแรงมาก ปิดเลย แรงอยู่ แล้วมันไปถึงนู่นทำไมมันไหลเบาจังอะ
อ่าสดแล้ว
ปิดเลย แรงแล้วแรงมากอยู่ ใช้ได้
ก็มัน อยู่ที่รุ่นลอยหรือเปล่า
มาเราทดสอบแรงดันปั๊มน้ำเสร็จนะครับ ก็จะมาใส่เลย ทากาวเยอะๆ ดึงไปก่อนลุง ดึงออกไป ดึงออกไป เออเออเอาไปเข้ามา เออ ดันไว้นะ ดันมาดันมา อ่า รอสักครู่ แล้วค่อยเปิด ตอนนี้เราก็เปิดน้ำใช้เรียบร้อยแล้วครับไม่รั่ว เราจะให้มาดู แป๊บตรงที่เราถอดออกนะ ตันหรือเปล่า เนี่ย ก็รูเหลือข้างใน ประมาณนิ้ว นิ้วชี้ยังเหยียบไม่ได้เลยท่านผู้ชม อันนี้ยังไม่มีรูเลย นิ้วชี้แทบเข้าแทบไม่ได้เลยฟิตฟิต ก็เปลี่ยนออกเป็น PVC ดีกว่าครับไม่เข้าสนิม ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ
เราต้องอยู่บ้านนี้
อืม
มันไทยแบบนี้ <laughs> แต่เมืองไทยเนี่ยมันมีทะเบียนหนึ่งก็พอแล้วใช่ไหมไปได้ทั่ว
ไม่มีก็ไปได้ไปไหนไปหมด
อืม ไปได้ทั่วประเทศไอ้นั้นน่ะไม่ได้
เออ ทุกวันนี้บางคันเขาไม่ต่อภาษีด้วยไม่มีทะเบียนด้วยไปอย่างเดียวเลย เออ คันนี้ไม่มีเลย รถใหญ่เนี่ย
แต่ที่บ้านของเรามันอะไรมัน ถ้าไม่มีทะเบียนน่ะต้องเอากาวที่สตาร์สี่สิบรอบมันจะตีอย่างเงี้ยเออแบบนั้นน่ะจะขี่ได้นั่นน่ะไม่มีทะเบียนไม่เป็นไรขี่ได้
เออ
แต่โอ้โหรถสภาพดีหน่อยเอาละ จ้องแล้วกูจ้องมึงแล้วเนี่ย
เออ
มึงเสกกูนะ
คือมันจะเอาใช่ไหม
มันจะเอา มันยืดเลย
เออ
มันรถใหม่ไง
อืม
วันที่อ่ะ โอ้โหรถมึงเนี่ยกูรู้แล้วมันไม่มีทะเบียนหรอกรถอย่างเงี้ยมันมาจากนู่นมาจากนี่เขารู้แล้วแต่ประเทศเขาไม่มีอ่ะ
เออ
ผมว่านะมันจะมีแต่ นอกประเทศไปอย่างเงี้ย มันจะมาเยอะจากประเทศจีนมาจากจีนมาลงมาเยอะ
เหรอ
ลงมาประเทศส่วนมากนะถ้าลงมาจากประเทศจีนเนี่ยมันจะเข้าในเมือง
อืม
อันนั้นไอ้รถแบบนั้นอ่ะเพราะว่าถ้ารถเนี่ยวิโก้อะไรอย่างเงี้ยส่วนมากมันจะมาจากเมืองไทยเมืองสองอย่างเงี้ยอ้าวถ้าไปบ้านเรามันจ้องแล้วทีเนี้ย รถมึงเนี่ยเสกกูแล้ว
แล้วที่อยู่นี่หมู่บ้านใหญ่ไหม
หมู่บ้านมันก็ใหญ่แล้วนะ
เออ มีถึงสิบหลังว่ะ
โอ้ยมีเยอะเยอะกว่านี้เยอะกว่านี้
เหรอ แล้วที่บ้านนี่ทำอะไร
ทำนา
ทำนา
ประมาณทำนา
มีแม่น้ำไหม
มันก็มีอยู่มี
เหรอ ป่าไม้นี่เยอะมากใช่ไหมอุดมสมบูรณ์ดีป่ะ
มันก็ทุกวันนี้ไม่ค่อยมีแล้ว
ทำไม
มัน
เขาตัด
ก็ตัดทิ้งไปแล้วก็ตัดทิ้งไปตัวที่ผมตัวเด่นๆนะมันใหญ่กว่าต้นนี้อีกนะเยอะแยะไปเลย
อ๋อ เออ
ไอ้ไอ้ต้น เขาเรียกว่าต้นอะไรนะไอ้ต้นใบใหญ่ๆนะเห็นไหมที่เขาทำหลังคานะที่บ้านผมนะ
อ๋อต้นตาดต้นตะแบก
ต้นไม้สัก
ต้นสัก
มันมันไม่ใช่ต้นมันไม่ใช่ต้นสักแบบนี้นะ
อืม
เพราะว่ามันอะไร
เคยเห็นอยู่ตอนเป็นเด็กเคยทำเป็นหลังคาอยู่เอามาใส่ไม้ไผ่แล้ว
เออ ใช่ใช่เอออันนี้ไอ้ต้นนั้นน่ะโอ้โหเยอะแยะเลยตัวเราดีๆนะ
สานเออ เลย ต้นนี้ราคาแพงมากต้นนี้
ทุกวันนี้มันจะมันจะเหลืออยู่
หายากมาก
มันเท่านี้แต่ละต้น
เลย
เขาตัดไปหมด เพราะว่าไอ้ชาวบ้านอย่างเราเนี่ยโหไม่ได้กินนี่
อืม
แต่พอโอ้โหตัวที่มันจะมีมันจะมีอะไรวะที่เขาตัดไม้น่ะเขาเลื่อย นั่นน่ะ
เลยเลื่อยไฟฟ้าเลื่อยยนต์
เออ มัน มันพูดแล้วมันอันนั้นมัน มันเหมือนอะไรเขาทำอะไรเยอะ